ครับสวัสดีครับแม่ดวง
ค่ะ
จ้าสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
จ้า
ับ
ะ
ครับวันนี้วันสงกรานต์นะแม่เนาะ
จ้า
ครับแม่ไปเที่ยวไหนบ่แม่
บ่ทันได้ไปไสอยู่
โอ้โห
กำลังสิไปเนาะ
กำลังสิไป
ก็เลยอดใจไม่ไหวอยากจะบอก
จ้า
เอฟ ซี เนาะ
บอกก่อนจั่งสิไป
โอ้
บอกเลขแล้วสิไปเรียนน้ำ
เมื่อวันที่แล้วถูกตัวไหนแม่
เออเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แม่น
โอ้เป็นดวงนี่ถูกเป็นประจำเลยเนาะแม่ดวงเนี่ยเนาะโอ้แม่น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 จริงๆครับ
งวดที่แล้วเก้าศูนย์ เก้าศูนย์นี่ฝันบอกมาแต่ไส
เอามาจากไหนแม่เก้าศูนย์นี่
เก้าศูนย์นี่ฝันว่าขอปู่เพิ่นนั่นล่ะ
อืม
อืม
ขอปู่เพิ่นน่ะเพิ่นก็เลยว่าเบิ่งเอาเพิ่นว่าอันอยู่ในต้นไม้นั่นล่ะเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยส่องเบิ่งเห็นแต่เลขเก้ากับเลขศูนย์
อืม
ก็เลยจับมาใส่กัน
ครับ
ก็เลยได้งวดนั้น
เก้าศูนย์
จ้า
อืม
เก้าศูนย์บาดนี้ต้องหวดฝันฝันหรอบ่
ฝันแล้ว
ที่แรกนั่นฝันจังใด
ที่แรกนั่นก็ขอปู่เพิ่นเนาะ
เออ
ไว้เพิ่นมาเข้าฝันบ่เพราะว่าคันบ่ขอเพิ่นมันสิฝันบ่รู้เรื่องรู้ราวนะฝันจำบ่ได้
อื ม
บัดทีนี้ก็เลยขอเพิ่นขอเพิ่นก็เลยนำมาเมื่อคืนนั้นน่ะฝันว่าไปถ่ายถ่ายคลิปนี่ล่ะเข้าไปในบ้านในเป็นกระท่อมน้อยๆมุงมุงมุงหญ้าพากันลอดเข้าไป
อืม
ไปแล้วเพิ่นเลยว่าอั่นมาแล้วก็เอาเงินใส่ใส่บาตรติเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยพากันเอาเงินใส่บาตรใส่แล้วก็พากันเฮ็ดกันสร้างเด้อเพิ่นว่า
โอ้
เข้ามาแล้วพากันเฮ็ดกันสร้างเพิ่นว่า
ปูปูที่ลานพญานาคนั่นแหละครับ
แม่น
ปูดองปูด้งหนองใน
แปลว่าเลขสิถือมันบ่แนวนี้เพิ่นจังคอยสร้างไว้เนาะ
อัน แม่นเพิ่นสั่งเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอะนะ
โอ
อืม้
คืออยากให้แม่ช่วยสร้าง
แม่น
ถือแล้วซอยสร้างว่าติ
ก็ ชื่อว่าอิหยังได้ยินว่าพี่บุญพี่บุญชื่อเพิ่นน่ะชื่อปู่นั่น้
โอ ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าบ่บ่เห็นโตเพิ่นดอกยินแต่เสียง
ครับ
เพิ่นบอกว่านับเบิ่งเลขในนับเบิ่งเงินในบาตรเพิ่นว่าก็เลยบอกลูกว่านับเบิ่งเงินในบาตรเบิ่งก่อนดูว่าซั่น
อืม ครับ
ลูกก็เลยนับนับก็เลยบ่ได้จักว่าเท่าใดซ้ำก็เลยรู้เมื่อมาก่อน
โอ้อันนี้คือฝันรอบแรก
รอบแรก
ครับ
บัดทีนี้คืนคืนต่อมาอีกบัดนี้ก็เลยไปจ่มกับเพิ่นอีกว่าฝัน บ่ทันได้เรื่องได้ราวบ่ทันจบเรื่องอยู่ว่า
ครับ
ไปนำเข้าฝันใหม่แหน่
อืมบอกนำฝันรอบสองมันบ่นี่
ก็เลย แม่นก็เลยฝันอีก
อืม
ฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งฝากเงินก็ฝากเงินเจ้าซื้อน้ำมันเบนซินแหน่ว่าซั่น
อืมฝากซื้อน้ำมันว่ะแม่
แม่น เอาสองขวดเด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็ถือกวดบักใหญ่มาให้
อืม
เอาสองขวดก็เอาขวดละห้าสิบบาทเพิ่นว่า
ฮะขวดขวดขวดละเท่าไหร่นะแม่
ห้าสิบบาทเพิ่นว่า
ห้าสิบบาท
แม่น
โอ้
เพิ่นก็เลยกำเงินกำเงินใบยี่สิบกับใบห้าสิบน่ะมาให้ นับเบิ่งเพิ่นว่า นับเบิ่งก็ดูมันพอบ่เงินเพิ่นว่า
ครับ
อืม
ก็เลยว่าพ่อพ่อบ่บ่ต้องนับหรอกพ่ออยู่ว่าซั่น
ห้าสิบบาทนี่เป็นแบงก์บ่
อ่า
เป็นเป็นเงินใบยี่สิบกับใบห้าสิบน่ะนะ
เติมเติมน้ำมันอะไรมันมีเก้าห้ากับเก้าหนึ่งเนี่ยแม่
แล้วมันเป็นซีนสีแดง
เบนซินสีแดง
แม่น เดี๋ยวเปิดใส่จนล้นขวด
อืม สีแดงนี่เก้าห้าเนาะ
เอาอัน
แม่นบ่แม่ก็บ่ฮู้
ครับ
ห้าสิบบาทนี่จ่ายเข้าไปนี่มันมันเป็นแบงก์หยัง
ใบยี่สิบกับใบห้าสิบ
มันก็เจ็ดสิบตัว อืม
แต่บ่ได้นับเพิ่นกำให้ก็เลยไปกำไปวางไว้บ่ได้นับ
อืม
ในใจนั่นว่าพ่ออยู่พ่ออยู่
อืมบ่ได้นะ
ครับ
ว่าซั่นบ่ต้องนับหรอกพ่ออยู่ว่าซั่น
อืม
ก็เลยเปิดเอาน้ำมันน้ำมันล้นขวด
อืม
ก็เลยหูเมื่อขึ้นมา
โอ้
หรือเพิ่นสิมาบอกย้ำอีกบ่วะ
ครับ
อืม
ถ้าแม่ตีนี่แม่จะตีเป็นตัวไหนครับ
คันแม่ตีแม่ก็เอาตรงๆแหล้วห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สามตัวก็สิสอง สองห้าศูนย์หรือสองศูนย์ห้านี่ล่ะ
สองห้าศูนย์สองศูนย์ห้านะครับ
แม่น
เตรียมเงินสิไปซื้อแล้วมันมาเนี่ย
เตรียมแล้วกำแล้วไปวางไว้แล้ว
อื
อืม
ม
ก็เลยบ่นับว่าพ่ออยู่พ่ออยู่ว่าซั่น
อืม
ครับ อันนี้เขาแม่ดวงฝัน
ก็เลยหูเมื่อขึ้นมา
คือฝันสองคืนซ้อนเลย
ฝันสองคืน
โอ้ อืม ครับฝันสองคืนซ้อนเลยนะครับสำหรับแม่ดวงเนาะ
สองคืนซ้อน
จ้า
มันใจตัวใดแม่บัดนี้
อันมัก ห้าศูนย์นี่แหล้ว
ศูนย์เลยตัวเดียวนี่
แม่น แม่น
สิไปซื้อตัวเดียวนี่
สิไปซื้อห้าศูนย์กับสองศูนย์ห้านี่ละ
อืมห้าศูนย์กับสองศูนย์ห้า
บัดนี้อันคือว่าลูกสาวโทรมาแต่กรุงเทพ
ลูกสาวโทรมาก็สิมี ห้าศูนย์คือกัน
เขาบอกแม่นบ่
เพิ่นก็ถือมาสองสามงวดแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันคือกัน
โอ้
ฝันว่าจังไดเขาฝันว่าจัง
ฝันว่าจุดธูปขอขอปู่อยู่ลานถ้ำสิได้บุ
อืม
ก็เลยมีตัวเลขขึ้นมา ห้าศูนย์ สองเก้า เจ็ดสองบ่
อืม
เลขเพิ่น มันมันมันตรงกันน่ะนะ
อืม โอ้ครับผม
ก็เลยมัก
อืม
แต่มักแห้งคือห้าศูนย์
ห้าศูนย์นี่คือมัดแพงเลย
แม่น
สามตัวมีตัวไหนบ้างครับแม่
อัน สองศูนย์ห้านี่ล่ะสองศูนย์ห้าสองห้าศูนย์นี่ล่ะ
สองศูนย์ห้าสองห้าศูนย์
กลับกันไป
อื ม
โอ้มักอยู่
แล้วไอ้น้ำมันสีแดงๆเก้าห้านี่เอาไหมครับแม่
เอาก็ได้
กันไว้นะแม่เนาะ
แม่น
กันพลาดนะครับผม
แต่ว่าเป็นน้ำมันเบนซินสีแดงได้ได้หาเองกับมือนะ
อืม
ได้กรอกใส่จนล้นขวด
อืม
ครับจะได้ไม่พลาดนะฮะ
จ้ะ
แนวทางของแม่ดวงนะครับผม
โค้งสุดท้ายเนาะ
อืม
โค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายแม่นบ่แม่บัดนี้
นะครับ
โค้งสุดท้าย
คือเตรียมเตรียมสิไปซื้อลอตเตอรี่แล้วแม่นบ่
อยู่โต๊ะพุ่น
อืมเตรียมจะไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
โทรศัพท์อยู่โต๊ะ
อืม
เตรียม เตรียมแล้วมื้อนี้
ไปกดเงินมาแล้วติ
มื้อนี้เช็กเบิดมื้อมื้อนี้
อ่าอันใดก็
มื้อนี้เช็กเบิดมื้อมื้อนี้สิเตรียม ใส่อย่างหนักเลยมื้อนี้
โอ้
โอ้บ่ทันมีผู้พาไปดึงลอตเตอรี่
บ่
จะจะไปเล่นน้ำ
เพิ่นสิไปเล่นน้ำก็สิไปดึงลอตเตอ
ไปเล่นน้ำ
<laughs> โอ
รี่ห้าศูนย์
้
ไปเล่นลอตเตอรี่ในเมืองนำเนาะ
เออสิ
ครับผม
บ่มีรถไปก็เลย
ไปหา เตรียมแต่เช้าล่ะเตรียมตัว
ห่าง ห่างไว้แต่เช้าพู้น
อืม
บ่มีไผพาไปเด้อ
แม่น
โอ้แถวนี้แสดงว่าแถวนี้บ่มีขายแล้วห้าศูนย์
แถวนี้มันบ่มี
อั้นเบิดแล้ว
เป็นเป็นความฝันเนาะแม่เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เป็นความฝัน
เอฟ ซี ครับผม
จ้ะอันนี้เราฝันชอบ
เพราะว่า
ครับ
ส่วนตัวสิไปฝันเองซื้อเองว่าซั่นเถาะ
ฝันเองซื้อเอง
อืม
โอ้ห้าศูนย์ห้าสองศูนย์บ่
เป็น ครับ
แล้วก็
แม่น
อิหยังแหน่
เก้าห้า นะครับ
เก้าห้าห้าศูนย์สองเก้าเจ็ดสอง
อันนี้ของลูกสาว
ของลูกสาวโอ้
ของลูกสาว
ครับ
แล้วก็สองหกหกห้านี่เด้
หกห้านี่คือกลับหัวเก้าเป็นอย่างเงี้ยครับ
โอ้ไปเติมน้ำมันเก้าห้าอ๋อค่ะ
อ่าเก้าห้าสีแดงก็เก้าห้าแล้วเนาะ
สีแดงได้เต็มกับมือแล้วก็จำได้ฝันจำได้แม่นเลย
อ
อืืม
มสุดยอดค่ะ
ธรรมดาสิจำบ่ได้นะ
แม่นแม่น
ครับ เพราะว่าทำไมถึงถามว่าเติมสีอะไรเพราะผมเคยฝันแบบนี้มันออกเก้าหนึ่งหรือไม่ก็เก้าห้าอย่างเงี้ยครับแม่
มันออกน้ำมันบ่ มันออกเบอร์น้ำมันติ
เออใช่นี่แหละคือ
แต่
คือไม่อยากให้พลาดโอกาสนะครับผม
อนุญาตเด้อ
ก็เป็น
แต่ว่า
ความฝันนะคุณแม่เนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
แม่นแม่น
ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม
แม่น
ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
ชอบจังตาม
มันเป็นความฝันเนาะ
ครับผมเอาให้คุณแม่ถือสักหน่อยเนาะ
ความฝันบัดนี้ คือแม่เพิ่นก็สิซื้อส่วนตัวเพิ่น
เออ
อืม
เว้าไปตามความฝัน
ค่ะ
คุณแม่ก็จะซื้อของคุณแม่แหละครับผม
แม่น
อ่า
เออ